คือพวกคุณแบบ เข้มแข็งมากนะครับที่วันนี้คุณกล้าออกมาจากบ้านแล้วก็เดินออกมาเห็นผู้คนเขาเดินจับมือกันไป ไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันนะครับถือว่าคุณนี่คือสุดยอดมากๆนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มีเพลงมาฝากให้เข้ากับทีมงาน นะครับผมนี่เลยฮะ The Season of Love Song ก็จะมีเพลงรักมาฝากผมเองนี่เป็นคนที่ร้องเพลงรักบ่อยอยู่แล้ว รักแบบอกหักทั้งนั้นนะครับผมทั้งระยะทำใจทั้งข้างหัวใจอะไรอีก Bad Valentine อยากฟังป่ะ จริงเหรอ Bad Valentine ฟังเหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ไหนใครอยากฟัง Bad Valentine บ้างวันนี้ โอ้เยอะมาก แสดงว่ายังโสดใช่ไหม อะไรฮะ เพื่อเธอ นี่มันต้องร้องเพลงนี้ นี่คือเพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับเพลงนี้เพลงเพื่อเธอประกอบละครเพื่อเธอนะครับผมร้องให้กับนางเอกคนเดียวนะครับพระเอกไม่สนนะครับผม เพราะพระเอกเขาหล่อกว่าผมฮะผมก็เลยอิจฉาเขานะครับผมเอาละอยากฟังเพื่อเธอไหม ถ้าอย่างนั้นจัดให้ชาวศาลายาทุกคนครับ
คนที่มืดมนคนหนึ่งคนที่ไม่สำคัญ ไม่มีใครต้องการ ไม่เหลืออะไร คนที่มองมัวกลัวว่าเธอจะมัวมองไป ไม่คิดไม่มีสิทธิ์หวัง ให้เป็นดังใจ
โบกไม้โบกมือหน่อยแล้ว
ในชีวิตหนึ่งมีอะไรมากมายร้อยพันแต่มันไม่สำคัญ เพราะฉันมีเธอ สิ่งเดียวที่แสนดี ในชีวิตที่เคยพบเจอ ให้ฉันได้จำเอาไว้ทำให้รู้มีคำตอบนี้
อ้าววัยรุ่นพร้อมกัน
เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่านั้น แม้ว่าคนอย่างฉัน จะไม่มีค่าอะไรเกิดมาเพื่อรักเพียงเธอคนนี้ อยากที่จะตายแทนได้ ไม่มีวันเปลี่ยนใจ หนึ่งใจที่ฉันมี เพื่อเธอคนนี้ คนเดียว
ขอบคุณที่ช่วยร้องตามนะครับผม หรือว่าไมค์หอนเมื่อกี้นี้
ในชีวิตนี้ มีอะไรมากมายร้อยพัน แต่มันไม่สำคัญ เท่าฉันมีเธอ สิ่งเดียวที่แสนดี ในชีวิตที่เคยพบเจอ ให้ฉันได้จำว่ารักเธอ รักเธอเพียงใด จะอะไรก็ยอมทั้งนั้น และจะยอมเพื่อเธอเท่านั้นเกิดมาเพื่อรัก ดังอีกจะรัก แม้ว่าคนอย่างฉัน จะไม่มีค่าอะไร เกิดมาเพื่อรักเพียงเธอคนนี้อย่างที่จะตายแทนได้ ไม่มีวันเปลี่ยนใจ หนึ่งใจที่ฉันมี เพียงเธอคนนี้คนเดียว
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่มีการประกวดร้องเพลงนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับตอนนี้ก็ได้ผู้เข้าชิงชนะเลิศทั้งหมดกี่คนฮะตอนนี้เหลือกี่คน20 คน ตกลงพี่ต้องเชื่อใคร18 คนก็ได้18 คนนะตอนนี้ก็ รอประกาศผลใช่ไหมฮะ วันนี้ก็สวัสดีผู้ปกครองทุกคนด้วยที่มาเป็นผู้ปกครองของน้องๆที่เข้าประกวดนะครับแล้วก็ขอชื่นชมที่ เข้ารอบมาถึงวันนี้ได้แล้วก็ ดีใจที่แต่ละคนมีความกล้าแสดงออกนะครับผมวันนี้มีการประกวดร้องเพลงส่วนใหญ่ใช้เพลงอะไรบ้าง ลูกทุ่งไหมมีไหม ลูกทุ่งผมเองนี่เป็นคนที่ ร้องเพลงลูกทุ่งประกวดตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ไหนใครดูเดอะสตาร์ตอนผมประกวดบ้าง
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่รอประกาศผลอยู่แล้วก็ผมเชื่อว่า ทุกคนมีความฝันทุกคนอยากจะได้ที่หนึ่งแต่ว่าบางครั้งการได้ที่หนึ่งนั้นก็คือมันต้องได้แค่คนเดียวแต่บางครั้งคนที่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ได้บอกว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไปครับอย่างผมเองก็เคยประกวดเด็กๆก็ได้ที่2บ้างบางทีก็ตกรอบบ้างแต่ว่าวันนี้ก็เป็นการนภัสอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะครับผม สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับเพลงต่อไปเพลงนี้